ถ้าเราแผนบาทเราก็ใช้โครงการนี้แหละครับ เป็นโครงการที่มีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นแล้วแต่ก็เตือนไว้ว่าเป็นการแบ่งซื้อแบ่งจ้างหรือเปล่าอันนี้ไปดูอีกทีหนึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องแต่ในมิติของแผนก็ทำได้โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัดรายละเอียดออกครับ ถ้าตัดท่อระบายน้ำออกแล้วงบประมาณยังเท่าเดิมล้านห้าเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วต้องเปลี่ยนแปลงแผน ถ้าตัดเนื้องานออกแล้ววงเงินลดตามไปด้วย ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะ นะ ก็คือจากสไลด์นี้คือถ้า งบประมาณมันเพิ่มขึ้นหลังจากอนุมัติเป็นข้อบัญญัติเทศบัญญัติรายจ่ายประจำปีไปแล้วเนี่ย เรื่องแผนไม่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ตอนเช้านำแผนไปสู่การปฏิบัติตามวเจ็ดสี่หกเจ็ดก็คือจะมาอธิบายในข้อนี้สรุปทีเดียวเลยนะครับ ส่วนเรื่องแผนดำเนินงานเนี่ยก็เหมือนของเดิมแหละครับว่าแผนดำเนินงานเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของเพิ่มเติมก็เป็นอำนาจของนายกไปเลยไม่ต้องมีการประชุมคณะกรรมการพัฒน์อะไร รายทำแผนการดำเนินงานประจำปีเนี่ยต้องประชุมคณะกรรมการสนับสนุนคณะกรรมการพัฒน์ หลังจากนี้ เวลามีโอนตั้งจ่ายรายการใหม่มีจ่ายขาดเงินสะสมทำแผนดำเนินงานเพิ่มเติมก็เป็นอำนาจนายกไปเลยครับ ถ้าในแผนปรับปรุงถนน พร้อมวางท่อ แต่ทำถนนแต่ทำจริงทำแต่ถนนไม่วางท่อต้องเปลี่ยนแปลงไหม ก็เหมือน คำถามข้างบนเนี่ยถูกไหมถ้าทำแต่ถนนอย่างเดียวท่อยังไม่ทำเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้อย่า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 ไปมองเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานโครงการวันลอยกระทงเนี่ยเราตั้งในแผนเป้าหมายจัดประกวดนางนพมาศจัดประกวดกระทง โครงการลอยกระทงอะนะในเป้าหมายเราจัดการประกวดนางนพมาศจัดการประกวดกระทงนะมีจัดตั้งเวทีรำวงสมมุติว่าเป้าหมายมีอยู่สามอย่างแต่วันทำจริงแล้วเนี่ยเราจัดแต่ประกวดนางนพมาศกับประกวดกระทงเราไม่จัดเวทีรำวงได้ไหมก็ได้แผนไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลยเลยครับ ถ้าวงเงินมันลดลงนะ นะมันจะได้มองภาพมองคือ แผนเนี่ย ถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงท่อมันหายไปเลยนะ แสดงว่าการทำท่อการวางท่อเนี่ยมันหายไปเลยจากแผนพัฒนาท้องถิ่น เวลาจะทำจริงก็มาเพิ่มแผนใหม่ก็ เหมือนเดิมครับมันก็วนพายเรืออยู่ในอ่างเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแผนผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำมากกว่าแผนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แต่ทำน้อยกว่าแผนไม่รู้ใครเป็นต้นตอบอกว่าจะต้องไป แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเหมือนเราหาต้นตอไวรัสโคโรโคโรนาไม่เจอเนี่ย ไม่ทำน้อยกว่าแผนไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ นะแผนดำเนินงานโอเคนะ ถ้า จะให้ละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยไอ้เรื่องจัดทำแผนเสร็จแล้วแผนการดำเนินงานหรือติดตามประเมินผลถ้าอยากจะให้บรรยายออนไลน์อีกก็ว่ากันไปเดี๋ยวเขาจัดให้อีกครับ เรื่องการติดตามประเมินผลก็เอาเป็นว่า ปีนี้ ปีนี้แล้วกัน ทำเล่มติดตามปีหกสี่แล้วเสนอสภา ส่วน การประชุมสภาเนี่ย จะประชุมหลังเดือนธันวาก็แล้วแล้วแต่ความเหมาะสมสภากับคณะพัฒน์สามารถประชุมรับทราบรับทราบ เรื่องดังกล่าวได้ตามความเหมาะสมอาจจะเกิดหลังเดือนธันวาก็ได้ สรุปง่ายๆอย่างนี้ นะครับ อันสุดท้าย กรณีเกิดสาธารณภัย ภัยทางอากาศ การก่อวินาศกรรมตามพระราชบัญญัติป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอันนี้คือของเดิมอยู่ในวศูนย์สามเจ็ดหรือกรณีการดำเนินการป้องกันเหตุที่จะเกิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีสองห้าห้าแปดอ่ะอันเนี้ยที่เพิ่มเข้ามาคือกรณีที่เกี่ยวกับโควิดณตอนนี้ นะครับ และเหตุฉุกเฉินที่ไม่สามารถป้องกันได้หรือมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนหากไม่ดำเนินการแก้ไขจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการกับประชาชนโครงการดังกล่าวไม่ต้องจัดทำเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่น โครงการอะไรที่เราจะทำเองเนี่ย ที่เกี่ยวกับโควิดมันไม่ต้องมีอยู่ในแผนตามหนังสือฉบับนี้ นะ ตามหนังสือฉบับนี้ไม่ต้องมีอยู่ในแผน แต่ถ้าเราจะอุดหนุนอำเภออำเภอละหนึ่งแสนบาทเนี่ยเพื่อทำทำผู้ที่พักคอยเนี่ยการอุดหนุนต้องมีอยู่ในแผนนะครับ อุดหนุนเขาระเบียบเงินอุดหนุนต้องมีอยู่ในแผนแต่ถ้าทำเองไม่ต้องมีอยู่ในแผนยึดหนังสือวสามเออสามแปดหกเจ็ดตัวนี้เลยก็เรื่องเกี่ยวกับโควิดนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะเนื้อหาบรรยายก็คงจะประมาณนี้แหละ คำถาม ดูดูจากในข้อความก่อนแล้วกันโครงการอบรมชาวบ้านตอนทำแผนงบ ห้าหมื่น แต่อบรมจริงจะใช้งบ เจ็ดหมื่น จะต้องทำยังไงเหตุผลคือเพิ่มคนเพิ่มคนเพิ่มวันอบรม อันนี้ทำงบประมาณไปหรือยังสมมุติว่าตอนเนี้ยปีหกห้าเนี่ย ในแผนอบรม ห้าหมื่น นะ ตอนจะทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้มีเกี่ยวกับราคากลางเป็นการเพิ่มคนเพิ่มวันก็ใช้เปลี่ยนแปลงแผนแล้วก็เอาตั้งงบประมาณ เจ็ดหมื่น บาทครับ แต่ถ้าตั้งงบประมาณไปแล้ว อยู่ในข้อบัญญัติเทศบัญญัติประกาศใช้ไปแล้ว ประกาศใช้งบไป เจ็ดหมื่น ก็ ถือว่าผิดพลาดก่อน มันต้องประกาศเป็นไปตามแผนก่อนนะ นะ คือถ้าเกิดตอนทำแผนห้าหมื่น งบก็ห้าหมื่น แล้วประกาศใช้ไปแล้วก็จะเข้าตามข้อสามของหนังสือฉบับเมื่อกี้ครับที่บอกว่า เมื่อสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น อนุมัติในเรื่องของวิธีการงบประมาณเป็นไปตามแผนเนี่ยปรากฏภายหลังว่า ราคากลางคุณลักษณะมาตรฐานราคาปรับเปลี่ยนไปอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนก็โอนโอนเพิ่มมาครับสองหมื่นบาทโอนอำนาจใครล่ะ อบรมก็น่าจะเป็นอำนาจนายกป่ะค่าใช้สอย นะ คำถามต่อมา โอ้ย ผิด ไอแนวทางดำเนินการเนี่ยข้ามไปเลยแล้วกัน นะเดี๋ยวผมดูคำถามก่อน จะจบแล้วจะจบแล้ว เห็นข้างบนเงียบๆไปแสดงว่าเด็กๆหลับกันหมดแล้ว ถ้าเด็กๆหลับหมดก็แสดงว่า ขึ้นไปนั่งดูหนังได้ โครงการก่อสร้างถนนตั้งในแผนปีหกสองระยะ หนึ่งพัน เมตรทำไปแล้วห้าร้อยเมตรเหลือแค่ ทำในทำในปีต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แบ่งซื้อแบ่งจ้างอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่แบ่งซื้อแบ่งจ้างแล้วก็งบประมาณหกหกก็เบิกแค่ห้าร้อยเมตรหกสามก็ไปทำอีกมันก็ไม่ได้แบ่งซื้อแบ่งจ้างเราอย่าไป อำเภอขอรับสนับสนุนสร้างโรงพยาบาลโดยโอนงบหกสี่ไม่ ก็ อุดหนุนได้ต้องมีอยู่ในแผนครับเพียงแต่การเพิ่มแผนเนี่ยอาจจะใช้ข้อ ยี่สิบสองทับสอง ได้เลยในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่ให้ท้องถิ่นสนับสนุนเข้าสร้าง สร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ย อุดหนุนยังไงต้องมีอยู่ในแผน ถ้าไม่มีอยู่ในแผนต้องขอยกเว้นระเบียบผู้ว่า แต่ถ้าเพิ่มแผนอำนาจนายก ก็จบ นะฮะเรื่องเร่งด่วนไหมเร่งด่วนด่วนครับทำโรงพยาบาลสนามเรื่องด่วนมาก แต่เพิ่มแผนอำนาจนายกวันเดียวก็จบแต่ติดที่อบตเนี่ยต้องเข้าสภาให้ความเห็นชอบเท่านั้นเองคือต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะอุดหนุนเนี่ยอุดหนุนเขาเนี่ยเราเอาตามหลักความเป็นจริงก่อนจะอุดหนุนเขาแสดงว่าเรามีสถานะการคลังที่ดี นะเราไม่ทำเอง ตามระเบียบเงินอุดหนุนนะเราไม่ทำเองเราจะให้หน่วย อำเภอเขาทำให้เนี่ย เราก็มีตังก็ทำให้เขาไป นะ แต่มันต้องมีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยหลักมันเป็นอย่างนี้โดยหลักมันเป็นอย่างนี้ นะฮะมี คำถามอีกไหม พยายามบีบเวลาเป้งเลยสามโมง เลิกเลิก ถ้าโครงการมีครุภัณฑ์อยู่ในโครงการต้องดำเนินการอย่างไร จะแยก ไม่ครับไม่ไม่มันไม่ แนวทางที่เคยเคยมีหนังสือหารือประมาณนี้ว่าคือโครงการก่อสร้าง อาคารอเนกประสงค์ นะฮะ งบประมาณสิบล้านบาทสมมติสมมตินะแล้วตอบมันเป็นการหารือของจังหวัดภูเก็ตเมื่อตอนแผนสี่ปีเนี่ยโครงการเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคำถามนะพี่โครงการเนี่ยโครงการใหญ่คือโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์งบประมาณสิบล้านแล้วในโครงการนี้มีการจัดซื้อแอร์อยู่ด้วยตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ยังไม่ใช่ฉสามนะ มีการจัดซื้อแอร์อยู่ด้วยการตอบข้อหารือคือโครงการใหญ่เนี่ยก็อยู่ในผศูนย์สองอ่ะเป็นโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แต่บัญชีครุภัณฑ์ก็แยกตัวแอร์ลงมาเท่านั้นเองมันไม่ซ้ำซ้อนกันครับมันเพราะมันเบิกในโครงการใหญ่เบิกในโครงการสิบล้านบัญชีครุภัณฑ์ก็แค่แยกมาว่าจะมีครุภัณฑ์อะไรเท่านั้นเอง นะฮะ ซ้ำครับพี่ ซ้ำดิถ้าเกิด อุดหนุนอำเภอจัดโรงพยาบาลสนามแล้วเราทำศูนย์พักคอยด้วยซ้ำไหมผมว่ามันมัน เดี๋ยวคำว่าศูนย์พักคอยกับโรงพยาบาลสนามมันเราก็ไม่ใช่หมอด้วยนะมันซ้ำกันไหมเอาตีซะว่าไม่ซ้ำดีกว่า ศูนย์พักก็คือไม่ได้รักษาคือ เรื่องโควิดเนี่ยเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆแล้ว เราไม่ต้องให้อำเภอจริงๆนะตามความเห็นเลยนะความเห็นส่วนตัวนะอย่าอย่าด่าอย่าดราม่านะ เทศบาล อบตทำเองแล้วก็ดีกว่าอำเภอซะด้วยซ้ำ ใครอยู่อำเภอไม่ต้องด่านะ คือเราทำเองเราพร้อมกว่าด้วยไม่ต้องอุดหนุนให้ใครเราโอนงบประมาณตั้งจ่ายรายการใหม่ไม่ต้องมีอยู่ในแผนด้วยคุณจะซื้อเตียงซื้ออะไรก็แล้วแต่ทำโรงพยาบาลสนามเต็นท์เราก็มีอยู่แล้ว นะฮะเราทำได้ดีกว่าด้วย นะ ประมาณนี้คือถ้าอุดหนุน โรงพยาบาลแล้วทำศูนย์พักคอยซ้ำไหมมันไม่น่าจะซ้ำหรอกครับ ตั้ง อบรมอาชีพห้าหมื่นนำเข้าข้อมใหญ่ห้าหมื่น แล้วเงินไม่พอโอนอีกสองหมื่นไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตามหนังสือฉบับนี้แล้วครับ เรื่องโรงพยาบาลสนามขออำเภอยกเว้นผู้ว่าถ้าพี่เป็นเทศบาลผมแนะนำว่าไม่ต้องยกเว้นผู้ว่าก็ใช้ระเบียบข้อ ยี่สิบสองทับสอง เพิ่มเติมได้เลยครับ ซื้อกล้องวงจรปิดให้ศูนย์พักคอยของอำเภอซื้อให้ศูนย์พักคอยของอำเภอ ซื้อให้ศูนย์พักคอยไม่ใช่ซื้อให้ของเราเราซื้อให้เขาได้เหรอ เราซื้อครุภัณฑ์ให้อำเภอได้เหรอ อบตก็ควรจะยกเว้นครับอบตเพราะเราก็ต้องเอาเข้าสภาด้วย ถ้าโครงการมีการใช้ครุภัณฑ์ด้วย ต้องใส่ผอศูนย์สามด้วยเช่น อยู่ครับอยู่ แอล อี ดี ก็ต้องอยู่ในผอศูนย์สามด้วย คนรถหมด โอนรถหมวดอื่นมาตั้งใจรายการใหม่ในหมวดเงิน อุดหนุนอุดหนุนใช่ไหมอุดหนุนก็ต้องมีอยู่ในแผนครับ อ่ะ ก็ มีคำถามอีกไหม ถ้ามีคำถามก็เนี่ยเรา มีช่องทางในการติดต่อกันอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนทุกประเด็นมั้ง นะ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดในการอบรมออนไลน์ครั้งนี้มันมีข้อผิดพลาดประการใดแล้วพี่ๆท่านใดที่เข้าไม่ได้หรือยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดเสียงสัญญาณมันไม่ชัดหรือว่า มี เด็กๆมาป่วนแป๊บหนึ่งก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็มีข้อ กระจกโค้งลงยังไง ลงยังไง หมายถึงความยังไง คือกระจกโค้งมันปัก นายกนัดอาชิกนัดทีมงานเรามานั่งฟังกัน